สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องรากธรรมในคลิปนี้พวกเราจะมาฟังธรรมิกถาด้วยกันนะครับโดยจะเสนอธรรมิกถาเรื่องหนีบาหนีนรกพระนางมริกาเทวีทนันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สามอเรื่องการหนีบาการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปนี้ แต่กว่าจะรอพูดให้จบรอคำดีิบายให้จบบรรดาแานพุทธบริษัทกจ็จะใช้เวลามากเกินไปจะรำคาในการปฏิบัติคือคอยการรับฟังขอนำมาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาทาัตเจ้ามาพูดให้เข้าใจเสียก่อนองค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้า ได้ทรงแนะนำบรรดาแต่พุทธบริษัทไม้ว่าถ้าต้องการแยกพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์รัน,นจะไม่ต้องเกิดในแดนนี้ทุกชาติไปจนกว่าจะเข้านิพพานสมเด็จพระิชิตมานให้ทรงตัก สัญ์ทั้งสามเระ่การคือหนึ่งสก,กายติธิให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการตายของเราคราวนี้เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิท้งสีมีนรกเป็นต้นหลังจากนั้นองค์สมเด็จทศทศคน ทรงแนะนําให้ยอมรับนับถือั้งหมดความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของพระรมคาสั่งสอนเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสงฆ์ท่างหลายยอมรับนับถือด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอย่างยิ่งเมื่อนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว ตัดความสงสัยที่เรียกว่าวิจิกิจฉาได้แล้วข้อทีสามก็เป็นศีลปตปรามาตคือปฏิบัติในสินให้ครบถ้วนทุกประการด้วยความเต็มใจการปฏิบัติสินครบถ้วนสำหรับพระวัติมีสินห้าใช้ได้แน่นอนถ้าจะทำตนให้ดีจริงๆก็มีกรรมบทสิบด้วย ถ้ามีทั้งสินห้ามีทั้งกรรมบทสิบอย่างนี้จะมีความสุขอย่างยิ่งทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าท่านทั้งหลายเมื่อตายแล้วจากชาตินี้ก็ดี แลืวอ,อีกกี่ชาติก็ดีจะไม่พบคำว่าบายภุมเลยการเกิดเป็นสนรก,ก็ดีเป็นปรีก,กดีเป็นอสุรกายก็ดีไม่มีสำหรับท่านม้แต่สัตว์เดีัยงานก็ไม่เกิดแนแดนนั้นเจีเวียนไหวาตายเกิดเฉพาะการเกิดเป็นคนเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเท่านั้นขอย้ำอีกนิดหนึ่งเผื่อว่าท่านหลายจะไม่ฟังไม่ถนัด เการที่จะพ้นอบายภูมิท้งสีได้คือนหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายตั้งใจไว้ว่าก่อนจะตายเราปฏิจจปฏิบัติเพิ่มกัะเป็นการพ้นจากอบายภูมิท้งสี่ือยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ในความจริงใจและเต็มใจภ้าครวาตมีสินห้าบริสุทธิ์ใช้ได้ แต่ว่าใ้่ดีจริงๆก็มีกรรมวสิตอีกด้วยจะดีมากจะเป็นคนที่มีความสุขที่มีความเสน่ห์มากในสมัยที่มีชีวิตอยู่ตายไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่าอาบายภูมิทั้งสี่ตามที่กล่าวมาแล้วไม่มีอีกตอนต้นนี้ขอย้ำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบ เพื่อว่าจะไม่ต้องคอยพูดจบคอยพูดจบนี่เรื่องมันมากตอนนี้ไปก็มาพูดเรื่องการบุคคลที่ปฏิบัติทำตนไม่ครบแต่บังเอิญไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ไปนรกใครไม่ชอบหรือมั้งเป็นอะไรว่าเอาไปสวรรค์ไปประมาโลกได้ก็แล้วกัน แต่ว่าการกลับมาเกิดนั้นไม่แน่นอนบางทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วแต่กลับลงมาหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหมก็ไม่พักอยู่ทีเทวดาหรือพรหมและไม่พักที่มนุษย์เพราะสายกรรมที่เป็นอกุศลในการก่อนที่ทํามาในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นบาปอกุศลทาตนพุ่งหลาวลงเอเวจีมารุรยกไปบ้าง ลงในรกขุมอื่นบ้างเป็นเปรตบ้างแปลสุรกายบ้างเป็นสตรีฉานบ้างอย่างนี้ก็มีรวมความว่าถ้าทําตนไม่ครถทวนตามที่กล่าวมาแล้วแต่เป็นความดีพอที่พาตนไปสวรรค์ได้แต่ก็ไปได้แน่แต่ลงมาที่ไม่แน่ไม่ใช่ยคค้างที่มนุษย์ อ,อาจจะเปล้างทีนนรกก็ได้เปรก็ได้สุรกายก็ได้สติสันก็ได้บางท่านลงมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกันแต่กรรมกรรมชั่วเก่าทํานําผลตนใจตนทําให้กเกิดสร้างบาปอกุศลตายจากความเป็นคนลงไปอเวจีมานรกตอนนี้ก็มีมากเรื่องความว่าถ้าบรรดาแ่พรพุทธบราษัททั้งหลาย ยันหนีนรกกันจริงๆก็คอยปฏิบัติตนตรบทั้งสามรายการตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปก็ของดเรื่องที่จะพูดถึองพุทธานุสติไว้ก่อนตอนนี้ไปก็อย่ขอนําเอาเรื่องเบาๆที่เป็นอารมณ์พุ่งคือไม่ขาดสินห้าไม่ขาดสจรณาคม คือไม่ทำลายพระพุทธเจา้าไม่ติเตียนพระพุทธเจา้าไม่คัดค้านพระธรรมไม่ทำลายพระสงฆ์และก็ไม่ได้ทำลายศินแต่ว่ามีอารมณ์ฟุ้งทำตนให้ไปเกิดในอบายภูมิมีกายเกิดเป็นสัตย์รันบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นสัตว์ใหญ่บ้างเป็นสัตว์เล็กบ้างเป็นต้นสำหรับคนที่มีความปฏิบัติดีอย่างยิ่งนี่ขอนำที่ไม่เกี่ยวกับศีลเดี๋ยวจะหาว่าคนละเมิดคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่มีศีลที่อย่างจะต้องลงนรก ทีป่ปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึ่งต้องลงนรกมันก็ไม่แน่เหมือนกันเอาเรื่องเบาๆมาที่ไม่เกี่ยวกับการปรามาตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่เกี่ยวกับการทําลายศินแต่ว่าลงนรกเอามาคุยสู่กันฟังก่อนเพื่อเป็นความรู้ของมรรดาสาวก,กององสมเด็จระชินวร์ ั้งนี้ก็ต้องนำประสูตรมาคุยกันจะดีไหมลูกหลานตัวเล็กๆยิ้มแป็นบอกว่าดีครับดีเจ้าค่ะความจริงที่พูดนี่มีคนนั่งฟังอยู่ด้วยนะแล้วก็เลยบันทึกเสียงไว้ให้มันพอกับเวลาของที่จะฟังกันสามสิบนาทีนิทานเรื่องนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่านิทาน แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาเขียนในบาลีเรียกว่าประสูตรพระสูตรก็คือนิทานนิทานก็คือพระสูตรแต่นิทานในพระสูตรเป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเรื่องหลอกหลอไม่ใช่โกหกมดเท็จเอาเรื่องจริงมาพูดกันเนื้อความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสัดา,าสัมมาทมพทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบระมครูแสดงวรรมทีสนาสอนบรรดาเป็นพุทธบริษัทให้พ้นจากความทุกข์คนที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงจังมากอย่างยิ่งคนหนึ่งแต่ความจริงมีหลายคนมีมาก แต่ท่านบุญนี้คณะนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระาพาคเจ้าจริงๆหนึ่งใน,นจำนวนที่มีคนดีทังหลายหลายคนนั่นคือพระ,จพระเจ้าประสีนาทีโกศลกระสักด์ของเมืองวิอ่ของเมืองราชเจ้ามขอโทษอ่ะมันนึกชื่อเมืองไม่ออกเสียแล้วนะพระเจ้าประสีนาทีโกศลอง์นี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสุทธตระกูอย่างยิ่ง ต่อมาองค์กับปัญญาที่มีน,มนามพ่านางมณีกาพระนางมณีกานี่ก็มีความเคารพอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนางมณีกานี่เป็นบุคคลที่มีความประพฤติมีความปฏิบัติดีมากยากที่บุคลบคลอื่นจะพึงทำได้คือว่าคำน้อยคำใหญ่ที่เป็นคำไม่ดีไม่เคยพูด กายกระทำเล็กกระทำน้อยกระทำใหญ่กายกระทำไม่ดีทางกายไม่เคยทำอารมณ์ใจเขามวน,นางเต็มไปนอนรมณ์ของกุศลเคยถวายอธิษฐานแกนองค์สมเด็จพระทศกัณฐ์อธิษฐานนี่เป็นทานนี่มีปัญทานใหญ่ยิ่งซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์จะมีคนถวายอธิษฐานครั้งเดียวในชีวิต แล้วก็คนที่จะถวายที่สถานได้นั้นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้แกพ่พน,นางมริกาเทวีเพราะนามริกาเทวีนี่เป็นคนดีอย่างประเสริฐมีจริยานิ่มโนนเรียบร้อยมากไม่เคยทําความชั่วมาก่อนก็เหมือนกับผ้าขาวบริสุทธิ์ผดองทั้งผืนบังเอิญถ้าไปเปืเ้ออะไรนิดหนึ่งจุดเด่นมันก็ปรากฏขึ้น เรื่องราวก็มีว่าในคืนหนึ่งเวลานั้นเขายังไม่ค่อยังมีไฟฟ้าเขายังไม่มีไฟฟ้ากันท่านนายก็นอนกับพร,ระเจ้าประสินทิโกสนคือนอนกันคืนก็ดับไฟไมันก็มืดต่อมาพ่นนางปวดปัสสาวะขอพูดภาษาชาวบ้านใช้ราซาสับก็ใช้กับเขาก็ไม่เป็น จะลืมว่าพระเจ้าประ,ประเสริฐในที่กุศลอยู่เมืองพาราณสีเมื่อกี้มันมนึกไม่ออกเขาทุกคนโปรดจําด้วยพนางจะไปถ่ายปัสสาวะบังเอิญเท้าวขวาเขาพนางสะดุดพระบาทคือเท้าของพระราชสวามีเขา้าเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพนางเสียใจมากคิดว่าตัวเองทำความชั่วมาก องการพันนางมีความเคารพระราชสวามีคา้คลพระ้ายพระราชบิดาล่อราชาสับเล็กน่อยก็เรียกว่ามีความเคารพผัวเหมืนอนข้อเสียอกเสียใจแสดงการเศร้าโศกพระเจ้าประเสริฐนที่โกศนก็สอบถามว่าเสียใจเรื่องอะไรก็ปรกากพรกพันนางเล่าให้ทราบพระเจ้าประเส,ร,สร,ริฐนาี่โกศนก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะหนาาักใจ ไม่มีอะไรเป็นความผิดถ้าคิดว่าเป็นมีความผิดฉันก็ไภใหาแต่ความจริงไม่มีอะไรเป็นความผิดเลยเพราะเจตนาไม่มีแต่ถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังและก็หนูหน้อยที่นั่งฟังอยู่โรดทราบว่าพนางบริการนะั้นดีมากเลยผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ทั้งผืน แต่บางเอิญมีคนนมึกสีดำหรือสีแดงไปแต้มเขานิดเดียวผ้านาสะอาดทั้งผืนมึกแต้มนิดเดียวมันก็มีจุดเด่นเห็นจุดชั่วเห็นจุดป่วเห็นมาไม่เหมือนกับผ้าที่มีความสกปร,รกโสโครกถ้าหมึกไปแต้มนิดนิดหน่อยๆมันจะมองไม่เห็นสีหมึกกว้องสกปร,รกอยู่แล้วเหมือนกับคนที่มีกายสุขปรกมีวาจาสุขร,รกมีใจสุขร,รก ถ้าไปกระทบกระทั่งเท่านิดเดียวเท่านั้นจะไม่รู้สึกว่าเป็นความผิดดีไม่ดีซ้อมผัวซ้อมเมียเล่นโกโก,โก้ยังไม่มีความผิดยังมองยังมองไม่เห็นความผิดแต่ความจริงมันผิดความจริงมันชั่วแต่ความชั่วที่เขาทําเป็นปกติมันสูงกว่านั้นจริงมองไม่เห็นว่าผิดแต่ว่านางมริกานี้มีจิตคิดไว้เสมอ จิตใจเศร้าหมองหน้าตาในช่มชื่นมาพบพระราชสสามีแต่ว่าอยู่คนเดียวทุกทีพรนนายก็มีการสลดใจหนักใจร้อนใจคิดว่าตัวทำความผิดอย่างนี้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต่อมาเมื่อวาระเข้ามาถึงท่านนางสมบัยชนคือป่วยไข้ไม่สบาย เมื่อเวลาใกล้จะตายจิตก็ปฏิวัติคิดว่าเรานี่เลวเหลเือเกินเอาเท้าไปสดุดพระมายเขาก็าสวามีเขา้าเรามันชั่วจิตใจเศร้าหมองคือจิตใจเขานึกตึกถึงตัวว่าตัว,ตว,ตวเลวนิสเกียวบรรดาเทพธิดยสัตว์นี่ต้องจำ <c oughs> นานก็ตายจากความเป็นคนอาศัยความดีในด้านบุญกุศลมีความเคารพบ,บิดามารดา พอใจในการให้ฐานมีความครบพระพระาชสวามีคาม้าบีดารร่างกายพระบรรดางก็เป็นนางฟ้าทั้งตัวเครื่องประดับบรรดานก็เต็มเมเต็มยศมันดางฟ้าทั้งหมดแต่ปลายกฏว่าพระอาศัยอารมณ์ชั่วนิดหนึ่งขลองใจนิดหนึ่งพาบรน,นางน,นี้ไปนรกกระไรทราบประ,ะคมไหนเหมือนกัน ไม่ทราบว่าบาลีบอกว่าขุมไหนตอนนี้มันนึกไม่ออกนี่นั่งคุยกันนี่ไม่ได้นังสือมังกานึกไม่ออกว่านรกขุมไหนตามบาลีหมดนั้นท่านบอกว่าเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชาสวามีแสดงว่าเวลานอนนะ่กก็จะนอนข้าง,งขวาแล้วก็ซ้ายก็ไม่ทราบเอาเท้าที่สะดุดเทา้าพระสามีนะั้นไปแย่อยู่ในไฟนรก สิ้นเจ็ดวันของมนุษย์แต่ความจริงนรกแต่ขุมเนี่ยวันเวลามากเหลือเกินแต่นั่นแย่แค่เจ็ดวันของมนุษย์นรกขุมที่มีอายุน้อยที่สุดอย่างสันชีพนรกท่านบอกว่าต้องใช้เวลาเก้าล้านปีของเราจรงเท่าวันหนึ่งของเขาฉะนั้นเอาเท้าเข้าไปแย่ในไฟนรกแค่เจ็ดวันมนุษย์ ถ้าในเมืองนรกจะรู้สึกแยแป๊บเดียวก็จะยกขึ้นมาทั้งนั้นเองมันเร็วมากเทียบเวลากันแต่เวลาของเรานี่ปล่ายเข้าไปเจ็ดวันเพราะอาศัยที่จิตกลุ่มเศร้าหมองไม่ได้ทำชั่วคิดว่าชั่วทำกำไรเรากำลังใจของตัวให้เศร้าหมองคิดว่าเราเร็ว,รวนี่แล้วเท่านี้จะบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาท่ามพุทธบริษัททั้งหลายจงจำคำสอนสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสตัดว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสามอย่างหนึ่งสัพพะป,ะปะาปัจจัยกรนังองค์ทรงแนะนำว่าทุกคนจงละจากความชั่วทุกประเภทละทั้งกายละทั้งวาจาและละทั้งใจ สองกฎระสูประสัมปทาจงทําแต่ความดีคือกายก็ทําดีวาจาก็พูดดีทั้งใจก็คิดดีสามพระจิตตะปรโยธปันนังทําจิตให้ฟ่องใสจากอารมณ์ที่เป็นกิเลสคืออารมณ์เศร้าหมอง <c oughs> ตาจตะณงความข้องใจปดไปจากใจนึกไว้แต่ในด้านของความดี สมเด็จพระจินสีสอนสามรายการอย่างนี้เป็นหลักสูตรในพระพุทธศาสนาถ้าทําได้อย่างนี้จริงๆคําว่านารกเป็นต้นจะไม่พบกับท่านเลยแต่เรื่องนี้ก็ปไปที่หน้าเช่นใดที่ว่านางมริกามีความประพฤติดีประพฤติชอบเรื่องกายกรรมวิจีกรรมมนโนกรรมคือทําด้วยทางกายพูดด้วยวาจาคิดด้วยใจ แต่ในทีน่สุดพอก่อนยะตายพ่อน,นางก็ประจำจิตเศร้าหมองมานึกถึงว่าตัวทำชั่วตัวความผิดทำผิดอย่างนี้จิตมันก็เศร้าหมองแค่นี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องตกอเอาแขยคขายแล้วเท่านิดหนึ่งแค่ตาตุม่มไปแย่นันรกถึงเจ็ดวันมนุษย์ทุกท่านที่รับฟังยาคิดว่าเจ็ดวันมันไม่ร้อนนะแล้วมันไม่หนัก ตามธรรมดา,ขอ,า,า,อา,าของเราเนี่ยค้าถ่านของทุกที่จุดแดงๆแ,แย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งแล้วถ่านเขาบุรีแย่แป๊บเดียวเราก็สะดุง้งไม่ใช่สะดุ้งแล้วก็หายร้อนหายเจ็บมันยังร้อนมันยังเจ็บต่อไปเมืเ่อเขาดึงเอาทูกแลอบุรีออกไปแล้วสันใดทุกข์กระตอามไม่เขาบรรนามมดีกาเจ็ดวันไม่ใช่เรื่องเล็ก เมื่อพระนางมาริกามีความดีขนาดนั้นเวลานั้นองค์สมเด็จพระพุกธวันคือพระพุทธเจา้าก็ประทับอยู่ในเมืองพาราณสีในเมืองพระราชาสวามีเขาพรรนางพรนางก็อยู่ที่นั่นอันนี้อย่าลืมนะบรรดาแานพระธบริษัทว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นพระอรหันอยู่ตั้งเยอะ แต่บางคนก็จะมาดา่าเพราะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ช่วยพระอรหันต์จึงไม่ช่วยเขาทำบุญขนาดหนักหนามากกับ,บคลใดๆคนอื่นใดไม่สามารถจะถวายอุทิศฐานได้แต่พระนางมารีกาทำได้ขนาดนี้แล้วทำไมสมเด็ดจพระกินศรีจรึงไม่ช่วยอย่าย่องเป็นด่าพระพุทธเจ้าเขา อย่าย่องไปบรรณาระธรรมคำสอนสอนเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะต้องย่องไปด่าพระอริยสงฆ์เข้าบาปจะหนักแต่ด่ายะธรมานี่คงไม่เป็นไรเพราะเพราะพระประเภทนี้นี่ความดีมีน้อยแต่ความดีมีน้อยคนดา่ามีโทษก็คงมีโทษน้อยจะน้อยหรือไม่น้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะไม่มากเท่าการหันแล้าก็ถามว่าท่านเป็นพระอะไรก็ต้องตอบญาติโยมที่นั่งฟังโปรดทราบอาตมาขอตอบตรงตรงตรงไปตรงมาว่าเป็นพระที่บวชในพระพุทธศาสนามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คารพในประธรรมคําคสอนของพระพุทธเจ้าที่มีมาในพระตไตรปิฎกพระอกถาแล้วก็มีความเคารพในศีลตามสมงวรในความดีระเภทนี้พระพุทธเจ้าจะจัดไว้แค่ไหนไม่ทร,บราบก็คิดว่ายังไม่มีใครเคยแต่ไม่พระพุทธเจ้าไม่เคยตั้งให้เป็นพระโสดาบัน เนี่ยวัพปุทธะเจ้าไม่มาตั้งให้เป็นมรสนานบันก็ยังไม่ก็คงไม่ได้เป็นสิกิธาคามีเรื่องนาคามีหรือพระราห์นี่การเป็นพระอยาเจ้าท่านตั้งกันนัานเปล่าเนี่ยแตมาไม่ทราบแต่เคยพบในพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจินัศีมัตอเจบมีคนมาลุทำมาพิสมัยบ้างเห็นโวงตายเห็นธรรมบ้าง คือเข้าใจในธรรมถึงธรรมเป็นวสุดาบ,บ้างสีทาคามีบ้างอนาคามบ้างมีบ้างปา,ารันบ้างแล้วพระุตบ,บาลีก็ตกว่าเวลานิเทศจบคนบรรลุเท่าไหร่การบรรลุอย่างนั้นพระธเจ้าตั้งหรือเปล่าอรรมาก็ไม่ทราบก็ขอยืนยันไดงว่าตมาเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา นี่คีความดีเล็กๆน่อยน้อยกระจุงกระจิ๋มไม่มากเกือบมองไม่เคยเห็นเท่านั้นนั่นก็อีกรายการหนึ่งที่พระโยชนได้นั่นคือเวลานี้ก็แก่มากแล้วเรื่องความแก่ถ้าเอาถือว่าความแก่เป็นความดีความดีประเพทนี้ก็จะไม่ยอมถอยจะเพิ่มพูนความแก่ขึ้นทุกวันทุกวันจนกว่าจะตาย ญาติโยมที่ไหลที่ตั้งฟังก็ตั้งคนต่างยิ้มยิ้มแล้วก็จะไปนึกนึวอาตมาเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงขั้นเสริงขั้นสูง,ข,สงขั้นต่ำอย่าไปคิดก็ไม่เคยบอกใครบางทีก็มีคนย่องย่องมาตั้งให้เหมือนกันก็ตกใจขอโทษแต่อย่าตั้งอะไรในความเป็นพระอาิยเจ้าเรามาคุยกันในฐานะพี่น้องกันเองก็เหมือนกัน เวลานี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่รสามนาทีเสร็จๆก็ขอคุยกับบรรดาญยยาจง,ง,าางที่เป็นสาวกของค์สมเด็จพระบรมโลกขเกษว่าขึ้นชื่อว่าอาบายภูมิคือผลของความชั่วก็จงอย่าไปคิดอยู่ว่าเราจะต้องตกนรกเป็นต้นเพราะหนึ่งการทำลายศีล สองไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรพระอาดิยสงฆ์และปรามมตในท่านเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเป็นพระบาลีพุทธภาษิตว่าจิตเตสังคิริเศท,ทุกติปาติกังขาท่านกล่าวว่าบุคคลใดก่อนจะตายก็อย่าตายถ้าจิตใจเศร้าหมองคือเมีอาร์ไม่ผ่องใสคคาว่าเศร้าหมองนี่าร์ไม่เกาะบุญสิ่งที่เป็นบุญโดยกุศลไม่เกาะ คือไม่นึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมหรือพระอริยสงฆ์อย่างใดอย่างหนึง่งหรือไม่นึกถึงทางการให้ไม่นึกถึงสิ่งที่เคยรักษาไม่นึกถึงเทศที่เคยฟังถ้ารมใจไม่คิดถึงอย่างนี้จัดแล้วไปคิดเรื่องที่เป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึง่งอย่างพระนางมันมันพระนางมณีการนี่สิ่งที่คิดความจริงมันไม่ใช่บาป คำว่าบาปนี้ก็แปลว่าความชั่วถ้าแกล้งเอาเท้าไปเตะเท้าของพระราชาสวามีนี่เพื่อชั่วแน่แต่ว่านางมริกาไม่ได้ตั้งใจทําอย่างนั้นไมไ่ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ทำด้วยมันไปสะดุดเองเข้านิดหนึ่งในบรรดาไท่พุพธบริสัทเพียงเท่านี้ท่านนายก็ต้องตกนรกเสียเจ็ดวันตกนรกแค่ตาตุม่มและแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทุกข์ รวมความเม่ตาบันดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายนมัตระวังในจิตใจให้มากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอ,สอนให้ใช้อนุสติคือตามนึกถึงความดีือนึกยอมรับนักืีพระพุทธเจ้าหนึ่งยอมรับนักืีพระธรรมหนึ่งยอมรับนักืีพระอริยสงฆ์หนึ่งที่เรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติ พยายามนึกถึงที่เราสินที่เราต้องปฏิบัติพยายามนั้นระมัดระวังให้ครบถ้วนนึกถึงทางการบริจาคนึกถึงความดีของเทวด,ดานึกถึงความตายที่จะเข้ามาถึงนึกถึงอารมณ์ของพระนิพพานอย่างนี้เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาแต่พุทธบริษัทไม้แต้ครบทั้งหมด องสมเด็จพระบระมสุคต์บอกว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ทำมาแล้วในกายก่อนจงอย่าตามนึกเพงมันนึกที่กรรมดีที่ทำไปแล้วเท่านั้นผลของความดีจะส่งผลให้เป็นสุขเขาไปเกิดบนสวรรค์ได้เวลานี้มองนาฬิกาหรือเวลาไม่ถึงเสี้ยวเของนาทีสำหรับในตอนที่สามนี้ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้เ,เวลามันหมด ขอสาวกองสมเด็จพระรมสุขค,คือสัมมาทัพุเจ้าทุกท่านจงมีเดกความสุขสวัสดิพัฒนามงคลสมบูรณคค์ผลผลในจงเจริญไปด้วยจากตุรพิทพรชัยทั้งสีเบิกการมีอายุวันณะสุขภพระและปฏิภาณหากทุกท่านเพึ่งประสงค์เสียมใดก็ค่อยได้เสียงนั้นสงความาัฒนาจนุกประการสวัสดี ขอขอบพระคุณทุกๆท,ท่านที่ได้สดับรับฟังธรรมิกถาจนจบและขออนิสงส์ผลบุญจากการได้สดับรับฟังธรรมิกถาในครั้งนี้ส่งผลให้ทุกๆท,ท่านประสบแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบมีความสุขสวัสดิ์ทุกประการเทิรน